ตกใจเลย
เมื่อกี้ เอ่อเอ่อสสสกุณาได้ถามเรื่องการที่จะพัฒนาเอ่อภาพวาด ภาพเขียนสีนี้ขึ้นเป็นมรดกโลกรวมทั้งประตูมิติแห่งกาลเวลาเอ่อ เอ่อดรทิพวรรณว่าที่ว่าที่
ว่าที่
อ่ะอ่ะมีมีความเห็นยังไงครับ มีความเห็นยังไงครับ
ก็ โดยส่วนตัวมองว่าถ้าเราอยากจะพัฒนาแหล่งเนี่ยค่ะเป็นเป็นเป็นมรดกโลก เราอาจจะต้อง ค่อยๆ พัฒนาองค์ความรู้หรือว่าข้อมูลชุดข้อมูลที่เราจะเสนอต่อเขาเนี่ยให้มันแน่น
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อที่หนึ่งเขาไม่ได้ตีตก
อือฮึ
แล้วเราก็จะได้มั่นใจในตัวเราเองว่าเรามีข้อมูลเพียงพอที่จะเสนอ
ค่ะ
อย่างถ้าสมมติมองมองในแง่ของพื้นที่ตรงเนี้ยค่ะ สิ่งที่เราอาจจะต้องเริ่มทำสตาร์ทเริ่มทำก่อนก็คือเรื่องของ เอ่อการศึกษาวิจัยร่วมกันนะคะกับหน่วยงานอื่นๆ ก็คืออาจจะเป็นกรมศิลปากรทำงานร่วมกันกับอุทยานแห่งชาติภูผายน นะคะสำรวจพื้นที่เพราะว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยแหล่งภาพเขียนสีลักษณะเนี้ยค่ะจะไม่ได้ทำขึ้นอยู่โดดๆเพียงแหล่งเดียว ในบริเวณใกล้เคียงเนี้ยค่ะ น่าจะมีแหล่งลักษณะคล้ายๆเดียวกันนี้อีก นะคะ อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องทำงานร่วมกันว่าสำรวจนะคะ เต็มพื้นที่ของอุทยานตรงไหนที่เราเข้าถึงได้ตรงไหนที่มีลักษณะเป็นลานหินลักษณะเนี้ยในป่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าไปสำรวจเพื่อหาว่าที่เนี่ยมันมีภาพเขียนสีแบบนี้อีกไหม แล้วก็เราเราเราจะค้นหาว่า ลักษณะลวดลายที่โดดเด่นของที่เนี่ยเป็นยังไง แล้วเราจะจัดให้ภาพเขียนสีที่เนี่ยมีวัฒนธรรมเฉพาะหรือวัฒนธรรมเด่น หรืออัตลักษณ์เด่นเฉพาะกลุ่มของเขาได้ไหม นะคะ แล้วก็ ส่วนถัดมาเราอาจจะทำเรื่องของการดำเนินงานขุดค้นทางโบราณคดี อย่างถ้าเราไปที่ตัว ตรงตรงผาที่มีภาพสลักอะนะคะ ตรงนั้นเนี่ยตอนที่สำรวจคราวที่แล้วที่มากับทางชุมชนเนี่ยจะเห็นว่ามีเศษภาชนะดินเผาอยู่บนพื้น นะคะ ทีนี้ตอนเนี้ยสิ่งที่เรามีข้อมูลเนี่ยเราสันนิษฐานเป็นข้อมูลสันนิษฐานจากรูปแบบว่าน่าจะเป็นหม้อสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เราก็กำหนดช่วงคร่าวๆประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะคะเป็นเศษหม้อลายเชือกทาบนะคะก็คือคนโบราณปั้นแล้วก็เอาเชือกมาทาบเป็นลาย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากพิสูจน์ว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่คนโบราณอยู่อาศัยจริงๆในถ้ำในเพิงผา มันก็ต้องมีการขุดพิสูจน์แล้วก็ เพื่อเอาข้อมูลตัวนี้ไปทำการกำหนดอายุทางวิทยาศาสตร์ นะคะ คือเวลาเราพูดเวลาเราพูดในเชิงศิลปะว่าเราจินตนาการว่าภาพนี้เป็นรูปนี้รูปนี้เนี่ยความน่าเชื่อถือมันน้อย แต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้วิทยาศาสตร์ ทุกๆ คนเถียงไม่ได้ว่าที่นี่เก่าจริงไหมเพราะค่าทางค่าอายุทางวิทยาศาสตร์มันบอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราขุดค้นทางนู้นเราก็จะได้ตัวโบราณวัตถุมาช่วยสนับสนุนว่าที่เนี่ยมีการอยู่อาศัยเมื่อกี่พันปีมาแล้ว
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จุดที่สามที่เราเจอหลักฐานก็คือจะเป็นทางด้านหลัง ลงไปทางด้านลานด้านล่างมันจะมีเหมือนลำห้วยนะคะ ตอนนั้นมาสำรวจชาวบ้านบอกว่าเขาเจอกุมภลักษ์นะคะก็คือกุมภลักษ์ก็คือจะเป็นลานหินมันจะมีรูกลมๆนะคะ ที่เกิดจาก แม่น้ำในสมัยโบราณมันมันปั่นนะคะ จนหินมันกลายเป็นรูแล้วคนในสมัยล้านช้างก็คือเมื่อประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย ปีอะค่ะ เอาไห ไปฝังอยู่ในหลุมนั้นนะคะ แล้วก็ตามตามตามข้อมูลเดิมเขาบอกว่าแต่เดิมเนี่ยหลุมนั้นนะคะเป็นแผ่นหินทรายขนาดใหญ่ทรงกลมปิดเอาไว้
อือฮึ
แต่ชาวบ้านเขาอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรเขาก็เลยทุบแผ่นหินนั้นทิ้ง
อืม
หมายถึงที่ไหนคะ
คนปัจจุบันข้างล่างเนี่ยค่ะอยู่ข้างหลัง
อยู่ใกล้ๆนี่ครับ
อ๋อ
อยู่
เราไปทางนี้
หมายถึงที่นี่อ่าโอ
ใกล้ๆเนี่ย
นะคะ
เคค่ะ
ทุบทิ้งแล้วก็ไปขุดเอาดูข้างในก็ไปเจอไหล้านช้างอายุประมาณสองร้อยถึงสี่ร้อย
อืม อืม อือฮึ
ปี ซึ่งไหพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาเอาไว้บรรจุกระดูก นะคะพอพอเผาเสร็จในพุทธศาสนาแล้วก็เอากระดูกเนี่ยบรรจุข้างในแล้วเขาก็จะไปไว้ตาม
ค่ะ อือฮึ
อืมอืมอืม
เพิงถ้ำหรือตามหลืบตามอะไรเงี้ยในช่วง
อืม
เหมือนเราไปไว้ที่
เวลานั้น
ค่ะ
ฮวงซุยฮวงซุย
เหมือนเราไว้ใช่ใช่เหมือนไปฝาก
อ่าฮะ
ไปฝากคืนถ้ำ
อือฮึ
ไปฝากบางทีเขาไปไปฝังตามหัวไร่ไปนาตามโคกตามอะไรเงี้ยที่นี่เขาก็เอามาซ่อนมาฝังไว้ตรงกุมภลักษ์
อืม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 
ค่ะ
นะคะ
อืม
ทีนี้ขอเสริมเนาะอย่างที่ทางท่านทิพวรรณพูดเนี่ยนะคะในช่องทางต่างๆแล้วในการที่เราจะนำไปสู่มรดกโลกนะคะทีนี้ ในส่วนที่คนสกลนครเองนะคะโดยเฉพาะชมรม ชมรมอารยธรรมสกลนครเนี่ย ที่เราให้ความสำคัญแล้วก็ศึกษาในเรื่องนี้ก็คือในเรื่องของ ตรงหินที่เป็นที่เกิดตามธรรมชาติเนาะมันสอดคล้องกับมันสอดคล้องกับ การขึ้นลงพระอาทิตย์นะคะที่เรียกว่าวันอีควินอกซ์นะคะก็อยากจะให้ลองเจาะลึกในประเด็นนี้ด้วยอะค่ะว่าเอ๊ะนอกจากที่กล่าวมาในสามช่องทางนั้นอะ
ไม่ไม่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจุดเด่นของภาพเขียนสี หรืออะไรต่างๆที่ภาพสลักต่างๆนะคะก็อยากจะให้ลองลองพิจารณาในเรื่องนี้ดูบ้างว่าถ้ามันเป็นประเด็นเนี้ยมันจะสามารถมีช่องทางที่จะผลักดันเข้าไปสู่การเป็นมรดกโลกไหมเพราะว่าเรามองว่าอันนี้มันมันเป็นจุดเด่นซึ่งมันสอดคล้องกับภาพเขียน
ภาพสลักค่ะ
อืม
ซึ่งนกมองว่าถ้าจะเอาจุดนี้นะคะภาพเขียนในลักษณะเนี้ยไปผลักดันเลยเราอาจจะไม่ได้มีเยอะหรือว่า แต่มันยังไม่สำรวจนะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะถ้าถ้าเผื่อว่าสำรวจแล้วมันมันไม่ได้เยอะอย่างเงี้ยเราก็ควรจะหาจุดที่มันเด่น
อืม
ถึงแม้ว่ามันจะน้อยแต่ว่ามันเป็นแบบจุดที่สำคัญนะคะก็ก็ฝากก็ฝากคุณทิพวรรณได้ได้หาช่องทางช่วยเราในเรื่องนี้
ใช่ จริงๆค่ะ จริงๆต้องบอกว่า เอ่อตัวตัวประตูกาลเวลาที่เราเรียกกันที่ที่ชุมชนเรียกกันนะคะประตูแห่ง
อืม
ค่ะ
กาลเวลาเนี่ยจริงๆถ้าเราเอาวิทยาศาสตร์นะคะอย่างเช่นเอาสถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติเข้ามาช่วยในการทำการวิเคราะห์อย่างเช่นการติดตั้งเอ่อกล้องนะคะสามร้อยหกสิบห้าวันว่าเกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงเวลานี้นะคะหันกล้องออกสองฝั่งประตู
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
มันก็อาจจะช่วย พิสูจน์อะไรหลายๆอย่างหรือว่าพิสูจน์ให้เห็นว่าคนในสมัยโบราณเนี่ยเมื่อ
อือฮึ
สองพัน สามพัน ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ตรงเนี้ย
อือฮึ
เขาเห็นปรากฏการณ์ดาราศาสตร์อะไรเกิดขึ้นบ้างมันอาจจะบ่งบอกเรื่องของคติความเชื่อ
อือฮึ
นะคะเรื่องของปรากฏการณ์วิทยาหรือว่าเรื่องของความรู้ด้านดาราศาสตร์ในพื้นที่ด้วยนะคะ
ค่ะ
หรืออย่างถ้ามองว่าที่เนี่ยถ้าเรามองว่าเออที่นี่อาจจะยังไม่เยอะมากนะคะเราอาจจะพิจารณาในภาพรวมอาจจะขึ้นทะเบียนเป็นในภาพรวมว่า
อือฮึ
อุทยานแห่งชาติภูผายนแล้วก็แนวเทือกเขาภูพานในจังหวัดสกลนครเนี่ยมีศิลปะบนหินที่เด่นแบบหนึ่งที่พบเยอะที่สุดด้วยนะคะก็คือเป็นภาพสลัก
ค่ะ
ซึ่งซึ่งภาพเขียน ศิลปะบนหินแบบนี้ค่ะมันจะมีสองแบบ
อือหือ
ก็คือเป็นภาพเขียนสีกับภาพสลักสกลนครเป็นจังหวัดที่พบภาพสลักเยอะที่สุดแห่งหนึ่งของไทยนะคะจังหวัดที่เยอะอีกอีกแห่งหนึ่งก็คือจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ที่สกลนครก็เป็นอีกที่เดียวที่มีหนาแน่นที่อื่นในประเทศไทยไม่ได้พบนะคะ
อืม
อืม
ภาพสลักหายากนะคะ
อืม
จะต่างจะต่างจากภาพเขียนสี
ที่ที่อุบลที่อุบลที่เอ่อ
อุบลมีภาพสลักค่ะอยู่ในแม่น้ำโขงหนึ่งแห่งนะคะที่ที่สันนิษฐานว่าเป็นก่อนประวัติศาสตร์เป็นภาพ
อืม ที่ที่เป็นผาแต้มนั้นใช่ไหมคะ
ผาแต้มเป็นภาพเขียนสี
อ๋อภาพเขียนสี
ค่ะแต่ว่าที่นี่โดดเด่นตรงไหนที่นี่มีทั้งสองแบบทั้งภาพสลักและภาพเขียนสี
อืม
นะคะซึ่งซึ่งในไทยเนี่ยแหล่งที่เจอทั้งภาพสลักและภาพเขียนสีน่าจะที่นี่เป็นแห่งที่สาม
ค่ะ
นะคะที่มีสองสองอย่างคู่กันด้วย นะคะ
ค่ะที่จริงเรื่องอันนี้อันนี้อ่านอกประเด็นเนาะเรื่องที่ว่า